สวัสดีครับมื้อนี้พออาทิตย์แม่พิมพ์ก็ได้มาหาแม่เฮาแม่ผู้เพิ่น
หามาหาแม่เฮาด้วยจ้ะเอฟ ซี
บอกเลขคนหนึงหั่นล่ะ
เงินมาให้แม่เฮาซื้อขนมจ้ะ
บอกเลขถูก มาถามต่องวดนำแม่เฮานี่ล่ะ
ให้วันนานถือหลายๆได้หลายๆได้แม่เฮา ได้ค่ะแม่ปันเฮาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
อืม
จ้ะ
อัน
ปันเฮา
บอกขึ้นตั้งใจว่าสิซื้ออยู่เลย
จ้ะ
ผู้พาไปตัดไรกับไปแต่เช้าซื้อก็บ่ถือมามามาเขียวไปก็เลยบ่ได้
อืม
อันก็มีตัวนี่อยู่
แม่แม่เฮาเป็นคนบ่ซื้อเลขแต่ว่าบอกเลขบอกเลขคนถือจาก เอฟ ซี แม่เฮาบ่ซื้อเลข นี่ล่ะคนบุญจะบ่ซื้อดอกแต่ว่าโปรดภายแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
อืม
จังว่าจังว่า
เพิ่นอยากให้เฮาได้
จังว่ามาถามแม่เฮาต่องวดนี่ล่ะเพิ่นว่า
จ้ะ
เอฟ ซี ก็ว่ามาหาแม่เฮาแม่ปันแม่ปันมาซั่น
ปันแม่ปันคือบอกขังแท้ให้เลขสามเจ็ดกับสองหกถือเซยเนาะ
จังว่าแม่พิมพ์ก็มายามแม่เฮาเนี่ยเอาเงินมาใส่ตีนใส่มือแม่เฮามาตอนแม่เพราะได้ซื้อหมากซื้อผู้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออก็ฉะนั้นล่ะก็ได้ก็จะไปซื้อหมากมาเกี่ยวตัว
อืม
แต่ว่างวดหน้านี่สิได้ซื้ออย่างอื่นเด้อบ่ได้ซื้อหมากเด้อคันเข้างวดหน้าสิมานี่จัก
อืม
เอฟ ซี จักไผแล้วสิให้แม่เฮาบัดนี้ <laughs> หลายแต่แล้วแต่ว่างวดนี้
เพราะว่า
อืม
ก็จะมั่นใจอยู่ได้อล่ะ ที่ว่ามานี่นะ
อืม
ก็มั่นใจอยู่
อืม แต่แม่เฮาก็ได้แล้วเนาะงวดนี้เนาะได้แล้วเพิ่น เลขแม่เฮาบ่หลายตัวหรอกเพิ่นมั่นใจตลอดแม่นบ่แม่พิมพ์
จ้ะแม่เฮาว่านี่แต่ว่าตัวนี้แม่ให้นี่ก็แม่ก็มั่นใจอีกแม่วางสิจ้ะ
อืม
แม่ก็มักอีกแล้ว
ว่ามั่นใจอยู่
จ้ะแม่แล้วคนมีเส้นจ้ะ เอฟ ซี เราเป็นคนไปวัดตลอดแม่เนาะ แม่เฮาจะไปวัดตลอดจ้ะ
แม่น
คือว่าอันไปอันไปวัดก็จะว่าแม่ใหญ่หยังก็จะเอิ้นแม่ใหญ่หยังก่อแม่อัน
แม่สามเจ็ดไปจ้ะ
<laughs>
เพราะว่าแม่ใหญ่สาม
ไม่ใช่สามเจ็ดสองหก เห็นปาดคือสิหลายเนาะ <laughs> คือมีแต่ป่านิ่นแท้ว่าสั่นเขาว่า
ซีดเบ็ดขึ้นมาอันได้ปลาตัวใหญ่เลขแม่เอาถือแล้วก็ยังว่าอยู่เดียวโอ้ยบ่จะเว้าเรื่องเลข
แล้วมันบ่แม่นน้ำตาลเนาะ
อืม แม่เฮา
เอาอันนี้ซ้อนหนึ่ง
เออคนหูหนวกเด้อ
อืมเออก็จังซั่นล่ะพุ่น
จักปีละแม่พ่อเฮา
แปดสิบกว่าล่ะ
โอ้
แข็งแรง
ยัง ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
อืม
น้ำตาลนะอันผงชูรส
เอาเอาผมที่รถใส่เลยพ่อ
โอ้ยน้ำตาลกับผงกันคนละปลูกอยู่
นี่ล่ะ เอฟ ซี เอ้ยแม่ แม่ให้โชคลูกหลานนี่เด้อ
อันนั้นก็หำ
เทผงชูรสใส่ กินบ่ได้
โอ้
เอา
ให้แม่เว้าลูกให้แม่เว้าให้ เอฟ ซี ฟังแม่จ้ะ นี่ล่ะ
นี่ล่ะแม่เฮาให้แล้วนี่ แม่เฮาให้ ว่า
ให้เท่านี้ละไม่ให้หลายโตหรอก
จ้ะ ค่ะ
เพราะว่า มันมากอยู่แล้ว
อืม
ก็
จ้ะ
แม่เฮา
ว่ามันสี นั่นอยู่ละบ่ตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งล่ะ
คันมักตัวใดออกตัวนั้นนี่เลขแม่เฮานี่
<laughs>
แต่ว่าในนี้แม่มักมักตัวใดแน่เอ้าแม่มักมักตัวใดแห้งก็โม
มักมักตัวใดแห้งก็โมเอาซี่ซี่ซี่
บ่พื้นมากมากมากอัน
จ้ะชี้ให้เพิ่นเบิ่งได้จ้ะแม่
นี่ดิ
อ
มักสามืหาสันแม่เฮาว่ามักสามหา
มแม่เฮามัก แม่เฮามักแต่ว่าก็ เอฟ ซี ก็ซื้อนำซุตัวนั่นล่ะอย่าอย่าว่าอันนี้เนาะแม่เนาะ
ห่วย
มันก็บ่แน่นอนแม่นบ่ล่ะบ่แม่นว่า
เออ
อันพระอรหันต์คือแม่เฮาว่านะ
เออ
เออเพิ่นนอน
นี่ล่ะค่ะเบิ่งเด้อ
อืม
แม่เฮาให้เด้อ เอฟซี
นี่ละแม่เฮาให้แล้ว
เด้อ
เลขก็บ่หลายตัวเลยล่ะเนาะแม่เฮาเนาะมื้อหนึงให้สองตัวบัดนี้ให้สามตัวเอฟซี
วันนี้ให้สามตัวแต่ว่าแม่เฮามักแห้งตัวนี้นะแม่เฮาเนาะ
มักจำหาล่ะ
มักสามหาแห้งจ้ะ สุกให้มัน
มักสามหาแต่ว่าพออุทิศมัก
คิดไว้แล้ว
มักเบิดสุโต
คิดไว้แล้ว
แต่แม่พิมพ์มักตัวนี้งวดนี้แม่พิมพ์มักตัวนี้แต่ว่าก็ซื้อนะแม่เฮาคือเก่านั่นล่ะมักตัวนี้แห้งงวดนี้
<laughs>
เพราะว่ามันก็บ่อันนั้นเด้อันสามเก้าหาจิตนี่มันก็อยู่ในวงเล็บเดียวกัน
จ้ะ
แมนแมน
แม่น
อืม
ตัวตัวนี้ก็ตัวนี้เลขตัวเดียวกันนี่เก่าก็หาเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าคันซื้อ คันซื้อก็คือยายสินักตัวนี้จังซี่นะ
อืมจ้ะจ้ะจ้ะ
อืม
ทุมนี้ก็เสียจ้างละโตอันนี้ก็สิเอาสองโตไปจังซี่นะ
จ้ะ จ้ะแล้วแม่เฮา
นี่แหละแม่เฮาบอกให้ฟังแล้วเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
มาหอดหมองหอดทีแล้วเด้อจ้ะเอฟซีเด้อ
เออนำมาให้แล้วมาถามแม่เฮาแล้ว
ค่ะดีใจหลายแล้วมาหาแม่เฮาเนาะ
เฮาเลยมัน
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์และยามมีโชคให้เด้อค่ะมื้อนี้ก็มาตามแม่ปันคนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วให้ สามเจ็ดกับสองหกเด้อ เอฟ ซี แม่เฮามาหาแม่ปันเฮาค่ะบอกเลขลูกหลานถือถือกันเมิดบ้านเมิดคุ้มว่าซั่น จนเขาเอิ้นแม่ยายสามเจ็ด
ดัก
ซั่น นึกว่าสิมานี่กับแม่เฮาก็ว่านี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
อัน ว่าเป็นลูกของอัน ร้านพระอันน้องไผ่เห็นป้ามันเป็นไปหอดพุ่นมาสวยกูคือเบาอยู่เฮียนพี่ฉันบอก เฮ้ย
เห็นเห็นอยู่ไสแม่พูดอยู่อั่น
อยู่ร้านค้า
เออ
เขาอยู่บ้านฝากหวย
จักหมื่นเนาะ
สี่ห้าหมื่นผมบ่ถึงบ่สี่หมื่นสี่หมื่น
สี่หมื่นกว่า สี่หมื่นกว่าผู้เบิ่งคลิปแม่เฮา จ้ะ
อืม
แต่ว่าอีแม่เป็นคนดังเลยเด้ซุมื้อ
นี่ล่ะค่ะ
<laughs>
เอาบอกเลขแม่นไงสิล่ะแม่
นี่ล่ะ นี่ล่ะงวดสิมานี่แม่เฮาให้
แต่ว่าคันเขาคันเขาอีกงวดนี่กับประแทงสิไป
อ่ะแม่
เอ
ได้บาดนี้
ว้ายขอให้เข้าเด้อแม่
อกันนั่นล่ะ
อืม
เด้อขอให้เข้า
แต่จังว่าเป็นจังบุญให้แน่
จ้ะที่แม่
เป็นจัง
ให้
สี่
บุญให้แน่
สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนเด้ออันใดก็ได้
จ้ะ ฟังแม่เฮาเว้าเด้อ เอฟ ซี เด้อ ค่ะ
แต่ว่ายายก็มั่นใจอยู่เด้
ผมก็มั่นใจกันนี่แม่เลขมันบ่ไปใส่มาใส่แม่มันก็อยู่แต่เรา
อันน่ะ
เห็นบ่ออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามมันก็วนไปมาแต่ว่าแม่เขามีลัทธิตรงนี้แหละ
อืม อืม เออ
แม่เพิ่นมั่นใจคัก
แม่เฮา
แต่ว่าหาศูนย์ก็มักอยู่
แม่เฮาเพิ่นไปวัดซุมื้อจ้ะเพิ่นจะเป็นคนบ่ค่อยมักซื้อดอกแต่ว่าจะมักให้
แต่ว่าคนฟังนี่เปื่อยแล้ว
เป็นคนมักให้เนาะค่ะเนาะ
ถูกได้แล้ว
โอ้ตาเป็นขูดเฮ็ดกัน
นี่ล่ะค่ะ แม่เฮาให้เด้อเอฟ
ตักผงชูรสไปส่งใส่เข่า
ซีเด้อเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
เออ เอาหัวงอกดิ
ให้โชคให้หมานำกันทุก
มาพี่
ตักผงชูรสไปส่งใส่เข่าว่าแม่นนั่น
คนเนาะงวดสิมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเด็กแม่ปันเฮาให้แม่ปันเฮาอ่อนมัก
นี่
แซ่บบ่ล่ะพ่อแซ่บบ่
ว่าแม่นน้ำตาล
ว่าแม่น้ำตาล
เออ มันก็บ่เป็นจะกินแล้วบาดนี่
เบิ้นเบิดเป็นผูกแล้วบ่
มาถามต่องวดน้ำแม่เฮานี่ล่ะ
ให้งวดหน้าถือหลายๆสิได้หลายๆได้แม่เฮา ได้ค่ะแม่ปันเฮาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
อืม
จ้ะแม่ปัน
เนี่ย
อัน
เฮา
บอกขึ้นตั้งใจว่าสิซื้ออยู่เด้
จ้ะ
ผู้พาไปตัดไรกับไปแต่เช้าซื้อก็บ่ถือมามามาเขียวไปก็เลยบ่ได้
อืม
มันก็มีตัว
แม่แม่เฮาเป็นคนบ่ซื้อเลขแต่ว่าบอกเลขบอกเลขคนถือจาก เอฟ ซี แม่เฮาบ่ซื้อเลข นี่ล่ะคนบุญจะบ่ซื้อดอกแต่ว่าโปรดภายแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
อืม
จังว่าจังว่า
เพิ่นจะให้เฮาได้
จังว่ามาถามแม่เฮาต่องวดนี่ล่ะ
จ้ะ
พูดว่า เอฟ ซี ก็ว่ามาหาแม่เฮาแม่ปันแม่ปันมาซั่น
ปันแม่ปันคือบอกขังแท้ให้เลขสามเจ็ดกับสองหกถือเซยเนาะ
จังว่าแม่พิมพ์ก็มายามแม่เฮาเนี่ยเอาเงินมาใส่ตีนใส่มือแม่เฮามาตอนแม่พอได้ซื้อหมากซื้อผู้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออก็เท่านั้นล่ะก็ได้ก็สิไปซื้อหมากมาเกี่ยวตัว
อืม
แต่ว่างวดหน้านี่สิได้ซื้ออย่างอื่นเด้อบ่ได้ซื้อหมากเด้อคันเข้างวดหน้าสิมานี่จัก
อืม
เอฟ ซี จักไผแล้วสิให้แม่เฮาบัดนี้ <laughs> หลายแต่แล้วแต่ว่างวดนี้
เพราะว่า
อืม
ก็จะมั่นใจอยู่ได้อล่ะ ที่ว่ามานี่นะ
อืม
อืม
ประมาณ